สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็เพจทำไงให้ดูเด็ก by หวานนะคะ วันนี้หวานก็จะมีกฎ 6 ข้อค่ะสำหรับกฎในการแต่งตัวที่สาวๆจะต้องรู้กันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชีวิตประจำวันนะคะ แต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าสาวๆท่านไหนเนี่ยรู้กฎเหล็ก 6 ข้อเคล็ดลับในการแต่งตัวยังไงแล้วเนี่ยรับรองว่าจะต้องแต่งตัวดูดีมีสไตล์ค่ะ 6 ข้อที่ว่านั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันหวานฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเนื้อหาดีเนี่ยอย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า 6 กฎเหล็กนั้นในการแต่งตัวยังไงให้ดูดีมีสไตล์ไปชมกันค่ะ กฎข้อแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเครื่องประดับเนี่ยต้องไม่เยอะเกินไปค่ะ อย่างวันนี้หวานใส่ต่างหู ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่า หวานหยิบสร้อยขึ้นมาใส่ด้วย ทุกคนคิดว่า ยังไงบ้างคะ มันเยอะไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาตู้เครื่องประดับโชว์เนี่ยมาแขวนอยู่บนตัวเรา ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยดูไม่ได้มีสไตล์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นวันนี้หวานใส่ต่างหูก็ไม่ต้องมีสร้อย มันก็จะดูเรียบๆแล้วก็ดูดีมีสไตล์ ดูมีกิมมิคนะคะ ดูแบบเก๋ๆ ดูแบบไม่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากที่จะใส่สร้อย เราก็ถอดต่างหู ถอดต่างหูออกเลยค่ะ แล้วเราก็หยิบสร้อยขึ้นมาใส่แทน แบบนี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ดูแบบเรียบๆดูแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะใส่ต่างหูด้วย เราก็ควรจะหาต่างหูเล็กๆ แบบนี้ที่มันติดหูมาใส่ก็ได้ เพื่อที่จะไม่ทำให้หูโล้นเกินไปนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปหาตัวที่มันเป็นที่เกี่ยวหูแบบนี้ค่ะ มาเกี่ยวน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยดูมีอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โดยที่ว่ามันไม่เยอะเกินไป แล้วก็ส่วนเครื่องประดับอีกอันนึงก็คือว่าเป็นข้อมือนะคะ แล้วก็ กำไล นาฬิกานะคะ คือถ้าเกิดว่าเราใส่ข้อมือข้างนี้แล้วกำไลนาฬิกาข้างนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะต้องใส่แหวนค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะใส่แหวน เราก็อาจจะไม่ต้องใส่กำไลนะคะ ข้างนี้ เราก็มีนาฬิกาแล้ว ข้างนี้ก็ไม่ต้องมีแหวนนะคะ คือแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยดูไม่เยอะเกินไปด้วยเครื่องประดับค่ะ กฎข้อที่ 2 นั่นก็คือในเรื่องของบราหรือที่เราเรียกว่ายกทรงนั่นเองนะคะสำคัญมากเลยนะคะในเรื่องบรากับผู้หญิงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ไซส์ที่แน่นอนของตัวเองนะคะว่าการที่เราวัดไซส์หน้าอกของตัวเองเนี่ยมีวิธีการวัดอย่างไรที่ถูกต้องนะคะวันนี้เดี๋ยวหวานจะมาแนะนำให้นะคะการที่วัดไซส์หน้าอกของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือว่าที่เรียกว่า bust size อย่างที่2เรียกว่า band size bust size ก็คือว่าการที่เราเนี่ยวัดไปตรงที่หน้าอกของเราเลยนะคะเดี๋ยวหวานจะวัดสายวัดให้ดูเลยนะคะ bust size ก็คือว่าเราจะวัดไปตรงที่หน้าอกของเราเลยก็คือว่า ตรงยอดอกที่สูงที่สุดของเรานั่นเองนะคะ ของหวานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเรียกว่า bust size นะคะส่วน band size นะคะก็คือว่าเราจะวัดใต้ราวนมของเราค่ะ ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่า band size นั่นเองนะคะเมื่อเราได้สัดส่วน2ส่วนนี้แล้วนะคะให้นำมาลบกันค่ะของหวานนะคะใต้ราวนมเนี่ยได้30นิ้วส่วนตรง bust size ที่ตรงหน้าอกอะค่ะจะได้32เมื่อนำมาลบกันนะคะก็จะต่างกันที่2นิ้วนะคะเดี๋ยวหวานจะขึ้นชาร์ตให้ดูนะคะว่าเมื่อนำมาลบกันแล้วเนี่ยส่วนที่ต่างกันนะคะเราก็จะนำไปเทียบกับไซส์ในตารางที่หวานจะขึ้นโชว์ให้ว่าเราจะใส่ cup ไหนนั่นเองค่ะส่วนของหวานก็คือว่า cup B ค่ะเวลาที่เราได้ cup ของเราแล้วเนี่ยแล้วเราไปเลือกบราที่ร้านบราในห้างนะคะเราจะได้บอกเขาอย่างถูกต้องค่ะว่าไซส์นี้คือไซส์ของเราจริงๆนั่นเองค่ะแล้วเราก็จะได้ใส่บราที่เป็นแบบเสริมบุคลิกเราตรงกับไซส์เราจริงๆแล้วก็จะใส่ให้เรามีเสื้อผ้าที่สวยงามด้วยนะคะแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะที่หวานอยากจะบอกในเรื่องของบราก็คือว่าสำหรับสาวๆที่ใส่เสื้อเปิดไหล่หรือว่าเกาะอกนะคะบางคนเนี่ย ใส่สายเสื้อในที่เป็นใสๆหวานจะบอกว่า เขาเห็นนะคะไม่ใช่ไม่เห็นแต่หวานแนะนำนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่ากลัวโป๊หรือว่ากลัวหลุดนะคะให้แนะนำเป็นเกาะอกแบบนี้จะดีกว่าค่ะรับรองว่าไม่หลุดแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่สายที่เป็นใสๆอะค่ะมันจะดูโป๊ะ มันจะดูโป๊ะแล้วก็ไม่เนียนค่ะก็ยังไงอยากจะฝากตรงนี้ไว้กับสาวๆนะคะถ้าเกิดว่าอยากแต่งตัวเสริมบุคลิกดูดีก็ต้องใส่ไร้สายค่ะ กฎข้อที่3นั่นก็คือว่าแต่งตัวยังไงให้ดูสูงขึ้นค่ะกางเกงเอวสูงเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะเลยนะคะโดยการที่เราใส่กางเกงเอวสูงหรือไม่ก็เป็นเอวสูงมากๆก็คือปิดสะดือไปเลยเพราะว่าการที่เราใส่กางเกงเอวต่ำนะคะมันจะไปเน้นช่วงสะโพกแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยดูตัวตันแล้วก็ดูเตี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราใส่เอวสูงปุ๊บแล้วเราเนี่ยเอาเสื้อใส่เข้าในกางเกงนะคะก็เสริมด้วยส้นเล็กๆนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยดูสูงขึ้นนะคะแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งช่วยได้ค่ะก็คือเป็นกางเกงขาเดฟนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ผู้หญิงท่านไหนที่ไม่มั่นใจในพุงของตัวเองที่ว่าจะต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกงหวานก็มีเคล็ดลับแบบนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ขาเดฟใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นเอวสูงแล้วเนี่ยเราสามารถอำพรางพุงของเราได้โดยการที่เราเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆ แล้วก็เสริมด้วยส้นปลายนิดนึง หรือว่าใครที่อยากใส่ส้นเข็มแหลมก็ได้นะคะ จะทำให้เราดูเพรียวแล้วก็ดูสูงขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมั่นใจว่าไม่มีพุงก็ใส่เป็นเอวสูง แล้วก็เอาเสื้อทับในกางเกงได้เลยค่ะ กฎข้อที่ 4 นั่นก็คือว่าชาร์ตสีค่ะ เดี๋ยวหวานจะขึ้นชาร์ตสีให้นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าสีผิวของเราค่ะ อยู่ภายใต้ชาร์ตสีดังต่อไปที่หวานจะขึ้นโชว์ให้เนี่ยเป็นสีอะไร ซึ่งมันจะแบ่งเป็น 2 โทนด้วยกันค่ะ ก็คือว่า เป็น cool และเป็น warm ค่ะ ของหวานเนี่ยจะจัดอยู่ใน warm ค่ะ เพราะว่าหวานจะเป็นสีผิวที่ออกแนวแบบขาวเหลืองนะคะ เวลาที่หวานใส่สี earth tone หรือว่าคล้ายๆ warm tone นะคะ จะออกสีส้มเหลือง สีที่ออกแนวโทนร้อนนะคะ ก็จะทำให้เราดูขาวแล้วก็ดูขับผิวขึ้น ซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องไปค้นหา ของตัวเองนะคะ ว่าสีผิวของตัวเองเนี่ยอยู่ภายใต้ชาร์ตสีโทนไหนค่ะ เดี๋ยวหวานจะขึ้นชาร์ตให้แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปใส่ตามสีที่หวานแนะนำได้เลยค่ะ รับรองว่าผิวขาวผ่องมีออร่าแน่นอนค่ะ กฎข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คือว่าเราจะไม่งกในการแต่งตัว แปลว่าอะไรคะ เมื่อก่อนนะคะ หวานจะเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้าสวยๆมา แล้วก็คิดว่าเสื้อผ้าสวยๆเนี้ยเราซื้อเก็บไว้เพราะว่ามันสวยราคาถูก แล้วเราก็จะได้เอาไว้ใส่ไปงานแต่งหรือว่าโอกาสพิเศษที่เรามีงานเลี้ยงหรือว่าไปทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เชื่อไหมคะว่าไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะฉะนั้นหวานมาอ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านมานะคะ จากเว็บไซต์ของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยไม่งกการแต่งตัวก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีชุดสวยๆก็ให้เราใส่มันทุกวันค่ะ อยู่บ้านเราก็ต้องแต่งตัวให้สวยเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสุขในทุกๆวัน ข้อ 2 ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่งกในการแต่งตัว เราแต่งตัวสวย ถ้าเกิดว่าเรามีเสื้อผ้าสวยออกไปข้างนอก มันจะเป็นการเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยแต่งตัวดูดีมีสไตล์ เมื่อเราแต่งตัวดูดีมีสไตล์มีบุคลิกภาพดี รับรองว่าสิ่งดีๆก็จะตามมาค่ะ และกฎเหล็กข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ของหวานในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของกกนหรือว่ากางเกงในนั่นเองค่ะ สาวๆสังเกตไหมคะว่าเวลาที่แอบไปเห็นสาวๆท่านอื่น หรือว่าผู้ชายที่ ใส่กางเกงเอวต่ำแล้วก็จะมีกางเกงในขอบข้างหลังเนี่ยยื่นขึ้นมา มันดูไม่ดีเลยใช่ไหมคะ มันดูโป๊แล้วมันก็ดูเสียบุคลิกด้วย วันนี้ค่ะหวานก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีบุคลิกภาพดี นั่นก็คือว่าการเลือกกางเกงในที่เราใส่เวลาชีวิตประจำวันว่า mix and match กับชุดที่เราจะใส่ นั่นก็คือว่าสมมุติว่าวันนี้เราต้องการจะใส่กางเกงเอวสูง แต่ว่าเป็นกางเกงผ้า อย่างเช่น กางเกงกีฬาหรือว่ากางเกงที่มันแนบเนื้อเนี่ย กางเกงในที่มันควรที่จะเป็นก็คือว่ากางเกงในไร้ขอบค่ะทุกคน แต่เอวสูงหรือเอวต่ำเนี่ย แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่ากางเกงที่เราใส่เนี่ยมันเป็นกางเกงเอวสูงอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะนั่งยังไง กางเกงรับรองว่าขอบเนี่ยไม่แลบขึ้นมาให้เห็นแน่นอน แต่ว่าขอบเนี่ยจะต้องเป็นไร้ขอบค่ะ เพราะว่าเวลาที่กางเกงแนบเนื้อแล้วเนี่ยมันจะไม่เห็นขอบกางเกงใน แล้วก้นของเราเนี่ยก็จะดูไม่ปลิ้นค่ะ มันจะดูแนบเนื้อกลมตึงไปเลยค่ะ รับรองนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยเราอยากที่จะใส่กางเกงเอวต่ำใช่ไหมคะทุกคน กางเกงในที่เราควรที่จะเลือก มันก็ควรที่จะเป็นกางเกงในเอวต่ำด้วยเช่นกันค่ะ เราไม่ควรเลือกกางเกงในเอวสูงค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่กางเกงเอวต่ำแต่เราไปใส่กางเกงในเอวสูงทุกคน คิดดูเวลาที่เรานั่งเก้าอี้ธรรมดาแบบนี้นะคะ กางเกงในเนี่ยมันก็แลบขึ้นมาให้เห็นแล้ว รับรองว่ามันเสียบุคลิกภาพมากค่ะ แล้วก็ดูไม่ดีเลย คนอื่นเขาจะเห็นว่ากางเกงในของเราเนี่ยสีอะไรในแต่ละวันนะคะ ก็เคล็ดลับอันนี้เป็นเคล็ดลับทริคเล็กๆน้อยๆที่หวานแต่งตัวไม่มากก็น้อยเป็นประโยชน์นะคะ 6 กฎเหล็กข้อ ต่อไปนี้นะคะ ที่หวานบอกไปแล้วเนี่ย ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้หวานด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ หวานจะนำเสนอทริคเล็กๆน้อยๆในการแต่งตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ